นั่นคุณเช่นยังจะมาจากโทรศัพท์นะ จะยังไง
เอาไม่นอน
ไม่ได้กินดีนะไม่ได้กินดีนะ
แม่เป็นโทรศัพท์หรือเปล่า
แต่นี่ว่าเขาไม่ได้กินดีเนาะยาให้มือสอนขึ้น หลับประทัดจากระตังหัวมันเถาะ กูมีไง มือสอนนี้สิละเก่งไม่ได้กินดีเล่นเข้าเล่นออกอยู่ ป้าวันนี้ข้าวอร่อยนะคะข้าวนุ่มดีค่ะ
ข้าวเองอะเหรอ
เอาไปเรียนถึงไปเรียนถึงไปยัง
ข้าวจ้า
อุ้ยอยากกินอ่ะพริกกะปิกะปิ
แซ่บจัดเอ้ยแม่ตัดมาจากเมื่อวาน อร่อย
ตอนเย็นไปทำพริกกะปิกินดีกว่า เห็นแม่หอยกินแล้วอยาก
เจ๊มีแฟนใหม่แล้วเหรอ
แซ่บแล้ว ผัดปลาทูกรอบๆเลิศกินได้คนหัวมัน
แฟนใหม่ที่เก่าเหรอ เบื่อหน่าย
กินก็เออ
เออ ฉันก็พูดอะไรไม่ได้เนาะตามสบาย
ไม่ใช่อะรปภ.เพิ่นก็กินข้าวเป็นเพิ่นฟ้าน้ำงานเนาะเก่งเนาะ
อืมใช่
แม่ก็เป็นรปภ.แม่ก็ต้องฟ้าวกินเนาะ
หัวห่าน
ให้ไปกินเป็นนางงามบ่ได้เก่ง
พอแต่หัวหาเท่านั้นแหละได้หัวเลยนายเลย
เอออุ้ยแม่กินแบบแซ่บยิ่งดี
ถ้าพูดเดี๋ยวมาปวดหัว
อันนั้นไม่หมายเป็นยัง
ไม่ค่อยมองกินได้มะขามอีกกัน
อุ้ยอร่อยอะเก่ง
อืม รสอยู่ถ้วยอันนี้นะ
ไอ้มาซอยไปก็มันขึ้นไงมันก็เลยไม่กรอบแต่มันก็อร่อยอยู่
เอ้ยหอมอ่ะหอมกะปิ
แล้วคือแอบไปนะ เอาเนื้อย่างไปย่างนี่
เนี่ย
เราไม่ได้เป็นนางงามนะก็กิน ยังกรอบปัจจุบันเห็นไหมกินตะกะตะกามพะนะ
สวนลูกวะ
ตะกะตะกามพะนะ แม่จะบอกทุกคนว่าถ้ามันอร่อยรีบกินนะคะ
เออ
ไม่ต้องมาตะกะตะกามคำว่าอร่อยนี่ก็คือมันอร่อยค่ะ
อืม
ถ้าคุณกินไม่ได้ล่ะ
กินบ๊อบไปหน่อย
ดีกว่ากินไม่ได้นอนเตียงเนาะเออ
ไอ้คุณกินได้กินไปเลยค่ะ ชีวิตของคนต้องอยู่กับการกินนะคะ
อืมถูกต้อง
ไม่มีคนคอมเมนต์แม่อยู่นะคะว่าตะกะตะกามมาท่าน
อืม
ก็อันนั้นก็คือแม่ไม่ให้ปล่อยผ่านหรอก แต่ว่า ต้องคิดให้ลึกๆนะคะว่า คนเรากินได้มันก็ถือว่าเป็นบุญเขาแล้ว
อืม
ถ้าคนกินไม่ได้นี่ รอวันอย่างเดียวนะคะ
โอเคเลยพอร้อน
แม่ได้เห็นคนกินอ่ะแม่ดีใจน้ำเพลิน
อืมอืม
ว่าเขามีอยู่มีกิน
ดีแล้วเรากินได้อ่ะ
ใช
ดีกว่าเรากินไม่ได้นะ
่
จะบอก
เก่ง
วันนี้ข้าวนุ่มมากเลยอ่ะ แม่หุงข้าวฉัน
อะไรแม่
ฮะ
มาที่แข็งแน่
ใบกะเพราอยู่ไหนแม่
เออมันนี่กูใส่เนี่ย
อยู่ในนี้
เอออยู่ในเนี่ย
แซ่บคักเนาะ
แซ่บค่ะ คำบอกว่าแซ่บก็คือแซ่บค่ะบอกว่าบ่แซ่บบ่กินค่ะ
อืม
แม่หอยเป็นคนไม่อ้ำอึ้งนะคะ
อืม
แม่หอยจะพูดความจริงทุกอย่างบอกว่าถ้าบ่แซ่บก็คือแม่หอยบอกว่าไม่อร่อยค่ะ คุณจะอร่อยแต่ฉันไม่อร่อย <laughs> แซ่บแซ่บจริง
อืม ตอนเย็นถึงจะไปตำกิน
กะปิ ถ้ามี บักแข่งร้อยยังแซ่บ ตะกัดตะการนะคะ บ้านนอกเขาบ่ต้องที่เหลืออีหยังค่ะแม่หอยบอกเลย
อีกข้อหาเนี่ย
ไม่อยากจะกินอันนั้นไปก่อนขอให้เราไม่หิว ถ้าเราไม่หิวแล้ว ถ้าเราหิวเราทำอะไรไม่ได้
ถ้าแม่ขายก็
ถ้าเราอิ่มท้องเราทำอะไรก็ได้
อืม
นะคะ หรือคุณจะยึด ถือคนละอย่างกับแม่หอยก็ช่างน่ะแต่แม่หอยยึดถือแบบนี้นะคะถ้ากินอิ่มนอนหลับแล้วก็มีความสุขแล้วค่ะ
อยู่บ้านก็ไม่มี